เออ
โอเคครับวันนี้ก็ วันนี้ก็มากับ PUBG เช่นเคยนะครับผม
ผมกลับมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับ นี่ก็จะมาเล่น
ใช่ครับ
stream ครับ
PUBG Mobile ครับผม ตู้ลงไหนอะเพื่อน
ตรงนี้ตรงนี้ปกติ ตรงหลัง
โพชิงกิโพชิงกิ ลงเอาอีกตู้
เป็นนี่นี่นี่ครับ ตรงแถวเนี้ยตรงแถวเนี้ย
โอเคเพื่อน
ไปไหนก็ได้
ลงแม่น้ำได้ปะวะไอ้ที่ลงแม่น้ำได้ปะวะแอบแอบในแม่น้ำอะ
กูยังไม่มีปืนด้วยหรอ
ไปตู้
เฮ้ยโหนี่แม่งคนหก กูกูเล่นกูกูซุ่มใช่ไหมกูซุ่มใช่ไหมกูเล่นซุ่มวันเนี้ย
เออ
มีคนกวนตีนกูเว้ย คนอินเดียเว้ยเขาเขาตามกูเว้ยตามกูขึ้นรู้บ้างไงต่อ
ทำไง
เอาโหยเขายิงกูเว้ยบอกว่าเอาปืนมาปืนมาไอ้สัตว์แล้วกูมึงหาปืนเองไม่ได้หรอ
<laughs>
ที่จะได้มาก็ปืนตัวแม่งก็สุดอ่ะ
เยตู้
ที่ได้กูหาได้ที่หนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวอะ
เย เยตู้โดนคนอินเดียเอ้ยมีใครไว้น้ำไว้ตู้ใช่ปะ
ไม่อ่ะกูอยู่เนี่ย เอ้ย เบอร์แล้วครับ มึงลงเบอร์สองนะกูลงคนเดียวนะ
เฮ้ยเอากูมาใกล้เบอร์สองเหรอวะเนี่ย
เบอร์สองสิตามมึงอยู่
ไอ้เหี้ยเบอร์สอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนโทรมา
เอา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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกรุงเทพไม่โทร
คน
ไม่รับกรุงเทพเขาไม่รับ
โทรมาไอ้เหี้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะ ไอ้ตู้ข้างล่างกูมีข้างหน้ากูมีตู้ช่วยด้วย
เออเออยิงยิงว่าให้เบอร์สองยิง
มันไล่ยิงกูมันไล่ยิงกู เหมือนยิงเสียงยิงปืนงี้กูว่าบอทว่ะ
บอด บอดบอดบอดถ้าเป็นคนยิงมันตาย
ใช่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 
ไป ไปใต้เลย เนี่ยโฟกปืนอยู่เนี่ย
โอเคโอเคโอเคแป๊บ
ดูสองเนี่ยดูสอง มันที่ไหนวะ
ครับ เพิ่มของคุณใช้ปืนพก
มันที่ไหน
ก็อยู่นี่ไงโกตู้
เดี๋ยวละ เดี๋ยวละหนึ่ง
โอ้โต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  ตู้มันยิงกูตู้ตู้ มันโดนกูต้อยหลมอ่ะ
เต็มจุกวิ่งกันเต็มจุกวะนี่นะนี่นะ
เดี๋ยวกูต้อยหลมไม่ดี
เสียงตี
มันโดนกูต้อยหลมอ่ะไอ้โกตู้
เสียงตีเสียงตี ใช่เหรอ
เออกูต้อยล้มเลยอ่ะ
เออเออ
อ่า ไอ้เฮียเดือดจริงไอ้เฮีย
สี่นิ้วแม่งโคตรตึงเลยอะโฟกกูเล่นสี่นิ้วชินละกูเริ่มชินละสี่นิ้วเนี่ย
เหรอ กูกูก็เล่น
เออเริ่มชินแล้วเว้ยเริ่มชินนิ้วละ
กูเล่นกูเอาง่ายกูเล่น PUBG ให้ถนัดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปฝึกสี่หนงสี่นิ้วอ่ะ
เออเริ่มกินให้ละกัน
อืม
กูโคตรเบื่อฟีฟ่าเลยชน
เออ กูว่ากูจะทำคลิป PUBG วี เอส Free Fire อะ
เออ Free Fire กูก็เบื่อแม่ง
ปืนไม่มีเลยวะไอ้โกตู้สัตว์
ไอ้เบอร์สามไอ้เบอร์สองฟังมันบ้างอีกฮะ
เออ ลุงดูเลือดกูดิโกตู้
เอ้ยโฟก
อ่ะ
โฟก
ไงเพื่อน
ช่องมึงช่องเลยวะกูหาไม่เจอว่ะ
light room ไงเพื่อน
ไหนรูมภาษา ภาษาอังกฤษเหรอ
เออแต่ช่องมันผู้ที่ตามมันแค่สองสองมันน้อยไงมันก็เลยไม่ขึ้นให้
พิมพ์มาเตือนพิมพ์มาในแชทไม่ต้องไม่ต้องส่งมาพิมพ์มาเฉยๆพิมพ์เดี๋ยวกูแล้วก็แล้วกูอ่ะกูคัดลอกใช่ไหมแล้วมึงก็ลบทิ้งมาลบถาวรเลยเนาะไม่ให้ใครเห็น
โอเค คือถ้ากูถ้ากูพิมพ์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 ไปในแชท PUBG ไง
อืม เฮ้ย ไม่ใช่ครับพี่ ไม่ไม่นี่ต้องใช้กูดิ
เอาแชท
พิมพ์มาเฉยๆแล้วก็
PUBG เอาแชท PUBG ไม่เอามันคุมเพจกูมันมันดูมันคุมเพจกูจะรอดอ่ะ
กูคัดลอกมาเป็นมึงก็ลบไป
มันคุมเพจกูจะรอด
หรอ
เออ ตู้ใบมือวางหน้ากูตู้ใบตู้ใบมือวางหน้ากู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนฟาร์มนี่ว่า เก็บปืนนั้นอยู่อ่ะพูดเลย
ไปดิเฮียรออะไรอ่ะไอ้สัตว์เอาแม่งดิ
คนนะเว้ยมึงเสี่ยงเหรอ
ไปเลยตู้
เอ๊ะบู๊เลยนะเดี๋ยวกูดูบนให้ดูรัดบน
เออ เออกูมีพกปืนเดียวกูก็ทำมันเสี่ยวได้อะ
เออเดี๋ยวคุ้มกันนั้นบนให้เอาปืนอะไรบ้างกูมีปืนปืนเสริมนั่นไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเอาอยู่กูเอาอยู่
ล้ม
เฮีย
ตัวหนึ่งล้ม
วันนี้เรามา PUBG กับเพื่อนตู้เช่นเคยนะครับผม
ครับ
เพื่อนตู้ผมอ่ะ
วันนี้ก็ ไลฟ์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
เจ๊ผม เขา
ถ้าไม่พลาด stream ของพวกเรา
ตีมไหนเพื่อนกูเคส กูยัง
มีตัวแน่เลย
ยังไม่สติ
ข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวฟาร์มของอ่ะรู้เลยข้างหลังอ่ะ
เออเออใช่ใช่
เป็นบอทอ่ะบอทมา
ไปดิรอที่อะไรอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนฟาร์มมาแล้วนี่ว่า เฮ้ยน่าจะเป็นคนไว้โฟกไม่ได้ไม่ได้บอทแล้วนะ
เออเอาแม่งดิกลัวอะไรอ่ะ
กูมี เอ เค ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
กูมีทอมสัน
มาอยาก อยากบูก็บูมาได้กูก็พร้อม
กูก็พร้อมมาทงมาท้าเหมือนกันวะ
เอ เค นี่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 มานี่มาเอานี่มาเอานี่
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรกูข้อหาด้วยตัวเองเลย กูได้ เอ็ม โฟร์ อ่ะ
เอาเลยนี่
Don't rush.
ไปหาตรงหาตัวกันดีกว่าเดี๋ยวคนดูเบื่ออะไรไอ้โต
I'll take the back.
กูไม่โทษใครโทษอะไรกูเอาแต่โทษตัวเองเออ มึงรู้
ดูหลังให้กัน
มึงรู้ไปตู้กูพยายามมานานแล้ววะ
เออ
กูพยายามที่จะเป็นยูทูบเบอร์ที่ก็พอมีผู้ติดตามพอหารายได้
เออพอหายได้อะเดี๋ยวตีเป็นเพื่อนไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวตอนโตกูซื้อคอมเองลูบิสตีนะ
ใช่ อยากมีคอมไหมเฮียกูอยากเล่น จี ที เอ เฮีย
กูสัญญาแม่กูแล้วถ้ากูสอบไม่ได้อ่ะ กูกูต้องเก็บตังค์ตัวเองเว้ยหมื่นอ่ะราคาเป็นหมื่น
มึงมึงเอาสเปคเล่นเกมหรือสเปคยังไงอะเพื่อน
กูจะเอาไป stream PUBG ไง
เออใช่ถ้า PUBG ลื่นๆมึงต้องไปดูเออหมื่นห้าก็ PUBG ลื่นๆได้แล้ว
เออ PUBG Call of Duty มันเล่นเบอร์แฟนครับเป็น stream หาอะไรได้
กูอยากเล่นจี ทีเอ จี ที เอ ที่พวกอันนี้เขาเล่นกันนะลูกนะ
แกนออฟโต้ทีวีไอไอวีใช่ไหม
เออ ที่มันคุยกันได้อะ
เออ เออดูแล้วแบนออฟโต้ไอวี
กูอยากเล่นไอ้เหี้ย
ราคาแผ่นก็อยู่ประมาณ ไม่ไม่ถึงพันหรอก
เออมันเป็นเกมมันเป็นเกมไม่ซื้อไม่ใช่หรอกสองพันเอ้ยข้างหน้ามีตัวไอ้ตัว
เจ็ดร้อย
เอาแม่งดีไอ้สัส
เฮ้ยเรามีตัวแล้วครับตัว
มันขี่รถมันขี่รถ
บอกไปครั้งก็เลยดูหน้าให้ดูหน้าให้ เดี๋ยวนี้ละ ถือปืนเอเครอแล้ว
มันขี่รถไปจอดหน่อย ไม่ใช่นั่งก้อนหิน
ไหนวะ ไหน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 
มันไปไหนหรอวะไอ้สัส เมื่อกี้มันยังยิงกันปอแปะปอแปะอยู่เลย
หลังด้วยดูหลังดูหลัง
ไม่มีประตูไปแล้ว
I'll take the back.
ไม่ได้ไปหรอกอยู่แถวเนี้ยแหละ
เออ
มันแค่จะมันอาจจะมอบก็ได้
คือกูเห็นมันไปกับไอ้รถกระบะ
น่าจะเป็นคนเว้ย
อืม
เบอร์สองเป็นไรอ่ะ
เออเบอร์สองเป็นไรอ่ะ
โดนยิงเหรอ
ไอ้เบอร์สองมันโดนยิงโอ้ย
เหรอ ดาวไปแล้วครับ โฟกถอยโฟกถอยโฟกถอยเราไม่ไหวไม่ไหวถอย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 
ถอยอยู่บ้านถอยถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
นี่ตีถึงกี่โมงเนี่ย
เออกูแคสไม่ใช่ซีม
เอ้ยมันแคสถึงกี่โมง
คือกูแคสเฉยๆมึงเข้าใจรู้จักไหม
รู้รู้เจ้า
แคสไว้ลง YouTube อะ อัดคลิปอะเออ
เออ รู้รู้
เออ เอาแม่งดิ
ไม่ไหวเหรอ
สัส
กูมอบอยู่เนี่ย กูมอบอยู่เนี่ย
ไม่กลัวไว้โกตู
โอ้โห ดูได้ก็ไปสิคนทางนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ย กูก็ต้องการกูเป็นแนวแนวระยะไกลแบบสไนปง sniper อย่างเงี้ย
เออเอเบลเอเบลมันยิงไม่เหมือน Free Fire ด้วย
ใช่เหรอ
ต้องยิงกะนะเว้ยบอกก่อน
กูรู้กูรู้ กูว่าหน่วย sniper
เออ
ไปดีเรา
มันน่าจะเป็นคน
กูไม่เห็นเจอเลยว่ะไอ้เหี้ย
นี่ก็มีคน
เดี๋ยวกูเอาเอาเนี่ยเดี๋ยวกูเอาแฉลงแฉลงคูดหัว
บัก คนฟาร์มไปแล้วน่าจะไม่มีของ มาดูให้ล่างให้ทั่ว
กูจะเอาแฉลงไปคูดหัวพวกมัน
เอเใส่เลนดอทดิ ไปไปถอยหลังถอยหลังถอยกลับถอยกลับเราไม่ไหวอยู่แล้ว
เฮ้อ
เราถอยกลับ
วิ่งดิเหี้ยรออะไรอ่ะ
เลสโซเลยนะที่มันตายกันอะ
อืม
ไปนี่ไปหมู่บ้านนี่
ครับชิวๆกันครับผมทุกคน บาทไอ้เชี่ยยังมันอ่ะบอกเลยเกมเนี้ยกูว่าต้องมีลบลบราคาฟันอ่ะ
เออดี
เหี้ย
ถ้ามีเอ็มซีอะดีเลย
เออ
เมื่อกี้ตอนไซต์แหละเอ้ยตามได้ประมาณสิบเอ็ดโมงอ่ะ คนอินเดียเว้ยเอ้ยคนอินโดโดอ่ะบอกว่าไอ้นี่เลยเว้ย
อืม
พูดอะไรกูรู้ไม่เข้าใจ
อืม
แต่แต่ดูกูเล่นหรอก กูได้กูแม่แม่คนเดียวของกูแบบรู้ไอ้ไม่ใช่เหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจเลยอะ
เออไอ้เหี้ยมันมีเนี่ยไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งมันก็ญี่ปุ่นชุงชิงมาเชามาฮันอะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้แม่งตั้งชื่อกัน
เออ ไอ้สัส
จนกูอ่านไม่ออก เฮ้ยโฟกฟาร์มอันนี้ก่อน
ไปไปไปดิ
เนี่ยบ้านบ้านตรงเนี่ยบ้านตรง
ไปดิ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  กูอยากเจอตัวไอ้เหี้ย
เจอแน่บอทอ่ะ มันมีคนฟาร์มด้วยเป็นไงไอ้เจ๋ว
เจ้าดิเหี้ย
พา บ้าน เอาไอ้สัตว์
ประตูเปิดหมดเลยตู้
เอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นประตูไม่เปิดนี่ เฮ้ยแต่มันก็ฟาร์มไม่เกลี้ยงเว้ย
ใช่
ว่าคงจะเป็นบอทอะ ว่าคงจะเป็นบอทอะ
อืม
ดูว่าตรงอะ ปืนยังไม่เอาไปเลยไม่กี่อัน
I find get
มีตัวแน่
my
รอเลยรอเลยมีตัว นี่ทิ้งของไว้เพียบยาก็ไม่เอา
เออมันฟาร์มมันเกลี้ยงจริง
ฟาร์มไม่เกลี้ยง บอท
ฟาร์มมันก็ครับผม
Spread out!
ไปดิ
ลูกสองเว้ยมีลูกสองเว้ย
เออมันฟาร์มไม่เกลี้ยงเหี้ย
เนี่ยโฟกรอเลย บอทมาแน่
รออยู่นะแม่งไม่มาสักที เดี๋ยวคนดูหากูยิงบงยิงบอทอีกเนาะ กระโดดลงไว้เฮ้ยกูติดบาร์ตู้
หืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้มันช่องสี่เหลี่ยมอ่ะกูเดินกูติดอ่ะ
เอาไปได้
โอเคเอาได้เลยสัส ไปดิ อยู่น้ำมาแดกน้ำหน่อย ไปดิ
ดูหลังให้ไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยดูหลังให้
ไปอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ยังไงดูหลัง โอเคเคลียร์ ไม่มีตัว
ไอ้เหี้ยกูอยากเจอตัวว่ะ เฮ้ยข้างหน้านะข้างหน้า
เห็นเหรอ
นี่ขี่รถมันขี่รถ มันขี่รถมันขี่รถดู
วะ
มันไปแล้ว
รถวะ
มันขี่รถไปทางเนี้ย
เหมือนไม่มีนะ ถ้ามีมันจะเป็นไอ้นั่นนะวงล้อ
กูเห็นว่ามันขี่รถอยู่ไอ้ตู้
โอ้โห
นั่นไงตู้กูเจอแล้วไอ้สัตว์ข้างหน้าน่ะ หลังหิน
จะท้ายหลังหินนะ
โดนหนึ่งเมตรอะ
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นสัญญาแล้วเห็นสัญญาแล้ว ติดตัวมา
รถรถมารถมา
ตัด เยี่ยรถ โค้งรถไอ้โค้งถอยโค้งถอยเป็นรถ โค้งถอยโค้งถอยอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
กูมอบ
ลองแค่สามนัด
กูมอบอยู่กูมอบอยู่กูมอบอยู่
ก้มต่ำไว้ก้มต่ำไว้มันเห็นมึงนะเห็นปะหน้ามึงอะยิงเลยยิงเลยยิงเรียกเลยยิงเรียก อย่าเพิ่ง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 สัญญาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ต้องมาหาเรา นี่เห็นเราเยอะ
ระเบิดก่อนไอ้สัตว์
มาหามึงละ มาหามึงละทำสั่นเลยจ้าทำสั่นไว้จ้าทำสั่นไว้
เออกูรู้แป๊บนึง
จ้าทำสั่นไว้ เอ้ายิงมันยิงมันยิงมัน
มันไม่เห็นไอ้ควาย
ยิงมันยิงมัน ไม่เห็นแต่มันเห็นมึง มันเจ้ารถแล้วน่ะโป๊กโป๊กบางหิน
เฮ้ยไอ้ตู้ไอ้ตู้ไอ้ตู้เบาๆไอ้ตู้เบาๆกูเล่นอยู่
หลับต้นไม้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  ยิงมัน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 
เฮ้ยใจเฮ้ยไอ้ตู้เงียบก้อนดีไอ้ตู้ไอ้สัตว์มึงเงียบก้อนดีไอ้เหี้ย
ป่ายิงมันยิงมันโดน ยิง โดนรถยิงมัน
มึงอ่ะโหพูดโอ้กูมึงพูดยิงมันยิงมันยิงมันอยู่นั่นแหละ
กูบอกให้ยิงรถยิงตรงรถมันมันได้ระเบิด
กูเล่นอยู่มึงก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไม่เอาไม่เราเล่นคู่ตอนนี้เราเล่นคู่ที่เล่นทีมแล้ว
ไปจบคลิปดิตู้ ไอ้ตู้จบคลิปดิ เอ้ย
คู่
ตู้ไปคลิปดิตู้ ไอ้ตู้ไปคลิปดิ
วันนี้เราวันนี้เราขอเลิกกันนะครับวันนี้พอดีมี งาน งานครับเราขอเลิก stream แค่นี้นะครับฝากก่อนที่จะไปฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับ วันนี้ก็คงก็ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม